สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นการอัดคลิปมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 อยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วยังจะมีการพูดคุยกันถึงในเรื่องของข่าวดังที่ประเทศไทยที่ สดๆร้อนๆเมื่อวันอังคารใช่ไหมคะวันอังคารวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่มีการจับปาร์ตี้ ยาเสพติดที่ภูเก็ตที่มีทั้งนักท่องเที่ยวอังกฤษแล้วก็ชาติอื่นด้วยรวมถึงคนไทยด้วยเนี่ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้เราจะมาคุยกันประมาณกลางๆคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ขอเริ่มจากที่ หัวข้อหลักที่จะคุยกันวันนี้นะคะ ก็เป็น ในเรื่องของมาตรการ LOCKDOWN ของประเทศต่างๆนะคะ ที่ได้ หาข้อมูลมานะคะ ซึ่งจะมีบางประเทศที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นประเทศรัสเซียนะคะ ซึ่งรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้มีการปิดพรมแดนระหว่างประเทศนะคะ โดยการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ ที่เข้ามาจากต่างประเทศ นะคะ โดยยกเว้นเที่ยวบินจากต่างประเทศที่นำคนรัสเซียกลับบ้านนะคะ ตรงนี้ซึ่งเขาก็ ยังเปิดอยู่นะคะ แล้วในส่วนของเมืองหลวงกรุงมอสโกเองเนี่ยเขาก็เริ่มใช้มาตรการ stay at home นะคะ คล้ายๆที่อังกฤษเหมือนกัน ซึ่ง เขาก็จะใช้มาตรการนี้อย่างเคร่งครัดนะคะ โดยชาวเมืองพลเมืองทุกคนเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ แล้วก็ ถึงขนาดที่ว่าคน พลเมืองที่ต้องการจะพาสุนัขมาเดินเล่นเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเดิน ได้แค่รัศมีภายใน 100 เมตร ห่างจากบ้านตัวเองเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปไกลจากนั้นได้นะคะ แล้วในมาตรการรัดกุมตรงนี้เนี่ยค่ะ ใน 27 เมืองของรัสเซียเองก็นำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย รัสเซียเขาได้กำหนดโทษของผู้ฝ่าฝืนเอาไว้อย่างรุนแรงทีเดียวเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่ฝ่าฝืนกฎ Stay at Home เนี่ยนะคะ รวมถึง คนที่ ทำการแพร่เชื้อนะคะ อย่างกรณีในบ้านเราที่อาจจะมีการ เอาน้ำลาย เอา นะคะ น้ำลาย ในส่วนของ อื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นข่าวแล้วก็ไปป้ายตามสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะหวังที่จะให้เป็นการแพร่กระจายโรคเนี่ย ที่รัสเซียเขามีกฎตรงนี้เข้มข้นเลยนะคะ ที่ โทษจำคุกนะคะ ถึง 5 ปีทีเดียวล่ะค่ะ ตรงนี้นี่น่าสนใจนะคะ ที่ประเทศไทยน่าจะเอาไปพิจารณาดูนะคะ เราจะต้อง นะคะ ทำให้กฎหมายของเราเนี่ยเข้มแข็งนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะถึงอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าแต่ละประเทศเขามีกฎควบคุมกันยังไงบ้างนะคะแล้วก็ อีกประเทศหนึ่งนี่ก็คือประเทศอินเดียนะคะซึ่งอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากร มากที่สุดนะคะมากกว่า 1,300 ล้านคนนะคะเป็นตัวเลขที่ มากกว่าพลเมืองไทยถึง 20 เท่านะคะ ก็ จะจินตนาการว่ายังไงนะคะไม่เคยไป อินเดียซะด้วยนะคะว่ามันแน่นหนาขนาดไหนนะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยตัวเลขของคน อินเดียที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะคะมีทั้งหมดเนี่ย469 รายเลยล่ะค่ะ แต่น่าแปลกใจไหมคะว่าตัวเลขของเขาเนี่ยน้อยมากเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะแล้วส่วนของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ทราบไหมคะว่ามีเท่าไหร่ ให้ทาย <laughs> มีเพียง10รายเท่านั้นนะคะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะน้อยมากถือว่าน้อยมาก เทียบกับประเทศอื่นๆนะคะที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือว่า ทำไมการระบาดในอินเดียเนี่ยมันถึง มีอัตราที่ต่ำมากๆเมื่อเทียบกับ สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของ คนอินเดียและประเทศอินเดียนะคะโดยเฉพาะระบบสาธารณสุขของเขาด้วยนะคะตรงนี้น่าคิดมากเลยอะค่ะ ถือว่า เมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอย่างอเมริกา อังกฤษโดยเฉพาะอย่างสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยนะคะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีอัตราการตายที่สูงกว่าอินเดียด้วยนะคะ ตรงนี้นี่น่าคิดนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าอินเดียจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อแล้วก็อัตราการตายเนี่ยน้อยมากๆแต่ว่า ทาง นายกของอินเดียเนี่ยนะคะ คุณนาเรนดาโมดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะเขาก็เร่งออกมาตรการที่เข้มงวดออกมานะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะการแพร่กระจายของโควิด -19 ซึ่งเขาเรียกว่า total lockdown นะคะเป็นการ LOCKDOWN แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะซึ่งทาง นาเรนดาโมดีนายกเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อเป็นการปกป้องประเทศอินเดียแล้วก็ คนอินเดียทุกคนนะคะจึงขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหยุดออกจากบ้านนะคะ พร้อมทั้งมีมาตรการที่ ให้หยุดการเดินทางนะคะทั้งในและนอกประเทศ นะคะทั้งการเดินทางโดยเครื่องบินแล้วก็การเดินทางโดยรถไฟด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังได้มีการฉีดเงินนะคะที่จะมาสู้ภัยโควิดเนี่ยให้กับทางสาธารณสุขเนี่ยมากกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยล่ะค่ะ แล้วนายกอินเดียก็ยังได้ย้ำอีกนะคะว่าหากอินเดียเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ภายใน 21 วันนี้เนี่ย นับจากที่มีการประกาศมาตรการนะคะ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะหยุดการแพร่ระบาดหรือทำให้มันน้อยลงได้ภายใน 21 วันนี้ วิกฤตเนี้ยมันจะทำให้ประเทศอินเดียต้องย้อนกลับถอยหลังไปอีกถึง 21 ปีเนี่ยนะคะ ฟังละ ขนลุกค่ะขนลุกเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยสภาพของประเทศอินเดียเป็นยังไงแล้วถ้าจะต้องย้อนหลังกลับไปอีก 21 ปีนี่ โอ้ นะคะวิกฤตน่ากลัวมากๆนะคะ ก็มาตรการตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เดิมพันอันยิ่งใหญ่ของ ประเทศอินเดียและของคนอินเดียทุกคนนะคะ ซึ่งพวกเขาก็จะต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะให้อินเดียเนี่ย ฟันฝ่าโควิดไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็น่าจับตาดูมากเลยค่ะสำหรับสถานการณ์ในอินเดียนะคะ ประเทศต่อไปก็มาดูกันที่นิวซีแลนด์นะคะ นิวซีแลนด์เขาก็เริ่ม ใช้มาตรการ LOCKDOWN นะคะเมื่อ 25 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่ได้มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นถึงเกือบ 50% เลยนะคะ ซึ่งมาตรการ ซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้น 50% เนี่ย นับมาจาก 1 เดือนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีหญิงของนิวซีแลนด์นะคะจาซินดา อาร์เดนเนี่ยเขาก็ได้ประกาศเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะให้ทำทุกอย่างเพื่อช่วยปกป้องพวกเราทุกคนนะคะแล้วเขาก็จะใช้ wording นะคะเหมือนอย่างที่ประเทศอื่น stay at home หรือว่าอย่างที่ประเทศไทยนะคะ อยู่บ้านช่วยชาติ แต่ที่ของนิวซีแลนด์เขาก็น่ารักนะคะเขาใช้คำว่า Kiwi go home Kiwi นี่ก็เป็นผลไม้สัญลักษณ์ของนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ทั่วโลกเขาก็จะเรียก nickname ให้กับคนนิวซีแลนด์ว่า Kiwi นะคะ ประเทศต่อไปนะคะเป็นประเทศเอลซัลวาดอร์นะคะเอลซัลวาดอร์เนี่ยมีประชากร 6.4 ล้านคนนะคะก็ถือว่าไม่มากประเทศนี้ก็ได้ประกาศมาตรการนะคะ ที่จะกักกันชาวเอลซัลวาดอร์ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ที่กลับมาจากต่างประเทศแต่เอลซัลวาดอร์เนี่ยเข้มงวดมากๆเขากักกันชาวเอลซัลวาดอร์ที่กลับมาจากต่างประเทศนะคะทราบไหมคะว่าเขาใช้เวลากักกันกันนานเท่าไหร่ 30 วันค่ะ นับว่าเป็นการกักกันที่ยาวนานที่สุดถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่ง ประเด็นนี้เนี่ยประเทศไทยก็ น่าจะคิดเหมือนกันนะคะ น่าจะนำไปพิจารณาเหมือนกันสำหรับคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่า 14 วันเนี่ยบางทีเชื้อเห็นไหมคะที่เราจะเห็นข่าว มันก็ยังมีอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็นเหตุผลที่มาจากการที่พลเมืองเอลซัลวาดอร์เนี่ยเขาเพิ่งจะมีผู้เสียชีวิตเป็นรายแรกเนี่ยแหละค่ะเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง ผู้เสียชีวิตรายนี้เนี่ยเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศอเมริกา นี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ว่าทำไมเอลซัลวาดอร์ถึงประกาศให้มีการกักกันโรคนานถึง 30 วันเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าเชื้อนั้นเนี่ยมันหายไปแล้วจริงๆนะคะ ขณะนี้เนี่ยเอลซัลวาดอร์มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด เพียงแค่32 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเอลซัลวาดอร์นี่ก็น่าจะจับตาดูเหมือนกันว่ามาตรการกักตัว 30 วันของเขาเนี่ย มันน่าจะได้ผลมากนะคะ ถ้าพูดถึง ต้องดูค่ะ ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ย ล่าสุดก็ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ วันที่ 3 เมษายนนี้นะคะ ในเมืองไทยก็ คงจะเป็นวันนี้แหละนะคะ ซึ่ง ตัวเองคิดว่าตรงนี้เนี่ยมัน เคอร์ฟิวที่เริ่มจาก 4 ทุ่มจนถึงตี 4 คิดว่ามันคงไม่ได้ช่วยอะไรมากมายอะนะคะ แต่ว่า เราก็มีไอเดียอย่างหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเอาไปคิดดู สำหรับรัฐบาลไทยที่จะต้องแสดงความเข้มงวดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะ โชว์อยากจะพูดถึงข่าวตรงนี้แหละค่ะ ว่าทำไมเราถึงมีไอเดียนี้ขึ้นมา ก็คือข่าวดังนะคะที่สื่ออังกฤษ Daily Mail ออนไลน์เนี่ยนะคะ ได้ตีข่าวใหญ่กรณีที่มีการจับกลุ่ม ปาร์ตี้ นะคะของคนไทยและชาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่จับกลุ่มปาร์ตี้นะคะ เราใช้ยาเสพติดแล้วก็ยังละเมิดกฎเคอร์ฟิวของภูเก็ตด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะเราจะมาดูกันที่ จากเว็บไซต์นะคะ นี่ก็คือเว็บไซต์ของ Daily Mail ออนไลน์ของอังกฤษนะคะ เขาก็นำเสนอเป็นข่าวใหญ่นะคะว่า ตำรวจที่เมืองไทยนะคะได้ บุกจับ นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษอเมริกาและออสเตรเลียนนะคะ รวมถึงคนไทยหญิงไทยด้วยนะคะที่ ร่วมกันจัดปาร์ตี้แล้วก็ใช้ยาเสพติดกันนะคะในขณะที่ประกาศ LOCKDOWN อยู่นะคะที่จังหวัดภูเก็ตเมืองไทยนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า ในจำนวนปาร์ตี้เนี่ยในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงของอายุ 20 ต้นๆนะคะ ซึ่ง พวกนี้ก็จะได้มีการใช้ กัญชาแล้วก็โคเคนในปาร์ตี้ที่เนี่ยนะคะซึ่งผิดกฎหมายไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทาง Daily Mail Online เนี่ยเขาก็มีการนำเสนอรายละเอียดทั้งชื่อนะคะ เช่น คนอังกฤษนะคะก็จะมีจอร์จ โอลิเวอร์ ฮอสกินอายุ 23 ปี นะคะ ซาอู อาลัน โจนส์ 22 ปี สจวต อเล็กซานเดอร์ แมคโดนัลด์ อายุ 29 ปีนะคะ แล้วก็มีชาติอื่นๆอีก 9 คนรวมทั้งผู้หญิงไทย 5 คน นะคะที่จัดปาร์ตี้กันที่ภูเก็ตเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ ทั้งๆที่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวเอาไว้นะคะที่ภูเก็ต แล้วที่สำคัญเนี่ย ทางDaily Mail Online เขาลงภาพโดยที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะในขณะที่เห็นในสื่อของไทยเองเนี่ยมีการคาดหน้าต่างๆด้วยนะคะ ในใต้ภาพนี้เขาก็ยังบอกด้วยว่าเป็น นักท่องเที่ยวเป็นหนุ่มอังกฤษนะคะแล้วก็ อยู่กับนักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่ง เราก็ยังจะมีวิดีโอที่สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่มีการจับกุมแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนทีเดียวละค่ะว่าใครเป็นใครบ้างนะคะใครเพื่อนใครก็ผู้ปกครองใครก็จะได้เห็นหน้ากันชัดเจนละค่ะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็คืออีกภาพหนึ่งแต่ละคนก็จะอยู่ในสภาพชุดว่ายน้ำอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่า มีสระว่ายน้ำกันด้วยที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพของกัญชานะคะยาเสพติด แล้วก็น่าจะเป็นผงโคเคนนะคะอันนี้ เขาก็จะมีรายละเอียดมากมายแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ ทำไมตำรวจถึงจับได้ก็เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ย เขาแจ้งไปที่ตำรวจว่าที่แฟลตอพาร์ตเมนต์ห้องนี้เนี่ยมีการส่งเสียงดังรบกวนนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตำรวจเนี่ยได้มา แล้วก็ยาเสพติดต่างๆที่พบเจอก็จะมีพวก กัญชานะคะ4 กรัมแล้วก็ โคเคน 0.794 กรัมนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ เป็นข่าวใหญ่ในอังกฤษนะคะ รัฐบาลก็ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวกันแล้วนะคะ มันก็ยังมีคนที่ฝ่าฝืนนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเลยนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่า ในกลุ่มเนี้ย มันมีใครไหมที่มีอาการโควิด -19 อยู่แต่อาจจะเก็บอยู่ยังไม่ระบาดออกมา และในการมั่วสุมครั้งนี้เนี่ยมันจะมีคนที่จะติดเชื้อโควิดกันสักกี่คน แล้วหากมีการติดเชื้อตรงนี้จริงเนี่ย ไอคนตรงเนี้ยมันจะไปเผยแพร่กระจายไปอีกกี่คนใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็เลยคิดว่า มันถึงเวลาแล้วนะคะที่รัฐบาลไทย ลุงตู่เนี่ยจะต้องใช้มาตรการเข้มงวดอย่างเข้มข้น นะคะ ปิดประเทศ เนี่ยแหละค่ะเป็นคำร้องจากสาวไทยในอังกฤษคนนี้แหละค่ะเราก็คิดว่าเพื่อนๆคนไทยในประเทศไทยก็เช่นกันอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยประกาศปิดประเทศปิดประเทศ ในความหมายของเราเองเนี่ยนะคะหมายถึงว่า ปิดประเทศไม่ให้คนต่างชาติเข้ามาในเมืองไทย ปิดเลย นะคะห้ามเข้า ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆนอกจากการทูตนะคะ คือปิดไปเลยนะคะประเทศไทยเราเนี่ย คือเราต้องยอมเจ็บนะคะเจ็บจี๊ดเพื่อที่จะจบทีเดียวนะคะอย่ามากังวลไม่ ต้องบอกรัฐบาลนะคะแล้วก็ลุงตู่ด้วยนะคะว่าลุงตู่ต้องใช้มาตรการเข้มงวด คือ อย่าไปกังวลในเรื่องเศรษฐกิจ ให้มากนักนะคะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยทุกอาชีพในประเทศไทยเนี่ย ได้รับผลกระทบตรงนี้ทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคการท่องเที่ยวก็ไม่ควรที่จะได้รับสปอยมากกว่า ภาคส่วนอื่นๆนะคะเพราะทุกคนเจ็บตัวกันทุกคน แต่สิ่งที่ทุกคนอยากได้ก็คืออยากให้โลกนี้โควิด -19 มันจบไปสักทีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูจากเหตุการณ์ตรงนี้เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวมาจากไหนอีกอะ นักท่องเที่ยวมาจากไหนเนี่ยยังเดินทางกันเข้ามาอีกในเมื่อประเทศไทยเราไม่ปิดประเทศ คนพวกนี้ก็ยังเข้ามาอีกพอเข้ามาปุ๊บ คนไทยที่ไม่ทำตามกฎหมายก็ยังไงคะขายยาหาเงินกันจัดปาร์ตี้ สาวๆผู้หญิงก็มาค้าขายกันตรงนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าสาวไทย เราก็ทำอาชีพนี้กันนะคะโดยเฉพาะในแหล่ง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอย่าปฏิเสธเลยค่ะมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งทุกคนหิวเงิน เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาก็เป็นเหยื่อนะคะ คือชาวต่างชาติหนึ่งก็ต้องการยาเสพติดอยู่แล้ว แล้วก็เซ็กส์ด้วย แล้ว คนไทยที่อยู่ตรงนั้นก็หิวเงินใช่ไหมคะ ก็ต้องหากินกันแบบนี้ ซึ่ง รัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้มงวดแล้วล่ะค่ะ ต้องขึงขังปิดประเทศ นะคะ ตรงนี้เราจะได้เห็นว่า มาตรการตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยลดการแพร่ระบาด ลดการออกไปมั่วสุมนะคะ น่าจะเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ ซึ่ง ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าเราใช้ยาแรงเช่นนี้เนี่ย ประกาศเลยปิดประเทศ1เดือนนะคะ เจ็บกันไปยอมเจ็บทุกคนยอมเจ็บ ปิด1เดือนแล้วเราน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวเลขน่าจะลดลงนะคะ โดยเฉพาะใน จังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่เป็น tourist destination นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติเนี่ย เราน่าจะเห็นตัวเลขตรงนี้ลดลงอย่างชัดเจน ซึ่งถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยมัน ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่ เราก็ต้องขยายออกไปนะคะ อีกสัก2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคงใช้เวลาไม่นานถ้าเราใช้มาตรการเข้มข้นเข้มงวดแบบนี้นะคะ ซึ่ง จากที่เมื่อกี้ได้ รายงานให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมคะว่าหลายประเทศเขาก็ทำเช่นนี้ปิดประเทศเหมือนกันเลย เขารับเพียงแต่ คนในประเทศของเขาที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็อย่างเอลซัลวาดอร์เนี่ยใช่ไหมคะ คนเอลซัลวาดอร์กลับมาเนี่ย ก็จะต้อง ควอรันทีนกักตัวเอาไว้ 30 วันทีเดียว แล้ว เอลซัลวาดอร์ก็ปิดประเทศไม่ให้ต่างชาติเข้ามา แล้วหลายๆประเทศเองก็ปิดไม่ให้ต่างชาติเข้าไปด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็อยากที่จะ ก็คงไม่ได้ เสียงนี้คงไม่ถึงรัฐบาลหรอกนะคะ เพราะว่าก็เป็นตัวเล็กๆ แล้วก็ เพิ่งจะทำคลิปก็ไม่ได้มีใครมาดูกันมากมายนะคะ แต่อย่างน้อย เราคิดว่ามาตรการตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นด้วยยังไงเนี่ยก็น่าจะช่วยกันแชร์นะคะ หรือว่าลองมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะกดไลค์กดกระดิ่งติดตาม หรือว่าเข้ามาแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ยินดีนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องจบ คลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้ว ยังไงก็ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยกันนะคะ หวังว่าคงจะไม่เครียดเกินไปนะคะเพื่อนๆสำหรับเรื่องโควิด-19 เพราะว่า ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เราจะสู้โควิด-19 แล้วเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ทำตามมาตรการของรัฐบาลที่ออกมานะคะ อย่างเข้มงวด รัฐบาลแล้วก็ลุงตู่ก็ทำเพื่อคนไทยทุกคนละค่ะ เราก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Take care นะคะ บ๊ายบายค่ะ